สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้อยู่กับ Nok Lady Car 168 นะคะ วันนี้นกอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะ ขายรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยนะคะ บอกเลยว่ายอดขายดีอันดับหนึ่งเลยนะคะ ของนกอยู่สาขาสุวินทวงศ์นั่นเองนะคะ ใครอยากเข้ามาดูรถมือสองนะคะ พี่ๆที่เป็นแบบรถเกรด A คัดเกรดมาหมดแล้วนะคะรถทุกคันผ่านการตรวจสอบ 215 จุดมาหมดแล้วนะคะ มีใบเซอร์ให้กับพี่ๆได้ดูนะคะ คุณภาพนะกับราคานี่คือแบบว่าเกรด A ทั้งหมดเราคัดมาหมดแล้ว รถของเราไม่แท้ประวัติศูนย์นะคะไม่มีรถพลิกคว่ำไม่มีรถไฟไหม้ไม่มีรถน้ำท่วมนะและเลขไมล์ของเราเป็นไมล์แท้ทุกคันนั่นเองค่ะคุณพี่นะสนใจซื้อสดติดต่อนกได้เลยนะคะ หรือว่าต้องการจัดไฟแนนซ์สามารถจัดได้เลยค่ะ ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ มีราคาตั้งแต่ 300,000 กว่าบาทขึ้นไปจนถึงหลักล้านเลยนะคะ อยู่ที่พี่ๆสนใจดูรถอะไรติดต่อนกเข้ามาได้นะคะ 098-794-2791 นะคะ และวันนี้นกเปิดตัวมากับแคมรี่เลยนะคะ ด้านหน้าของนกเองนะ มีตั้งแต่สีบรอนซ์เงิน สีขาวและสีดำนะคะ ตรงนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 699,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์ 2.0 G ด้วยกันนะคะ และรถของเราเป็นปี 2020 นั่นเองนะ ด้านซ้ายของนกนะคะ คันนี้ราคา 699,000 บาทนะคะกับเครื่องยนต์ 2.0G นะ เป็นแคมรี่รถปี 2020 นะ ใครอยากได้รถที่ช่วงล่างนุ่มๆ หนึบๆ สมรรถนะดีๆ นะคะ บอกเลยรถระดับผู้บริหารขับขี่ แบบนี้นะคะ ติดต่อนกเข้ามาเลยนะ ต้องการรถรุ่นไหนคันไหนติดต่อเข้ามาได้นะคะ รถของเราเนี่ยเกรด A ทุกคันนะคะ ไม่ต้องไปเลือกผิดเลือกถูกเองนะคะพี่มาเลือกที่เพชรยนต์ค่ะ รับรองว่าได้รถเกรด A ราคาคุ้มกับคุณภาพแน่นอนนะคะ และด้านในของเรานะคะ นอกเหนือจากแคมรี่ตรงนี้แล้วนะ ด้านในยังมีรถอัลติสนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันเรื่อยๆเลยนะคะพี่คลิปนี้บอกเลยว่าเป็นคลิปเปิดตัวนะคะ นกย้ายที่ทำงานแล้วมาอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ขายรถมือสองรถเช็คประวัติได้นะคะ และก็เลขไมล์ของเรามีตั้งแต่หลักพัน หลักหมื่นจนถึงหลักแสนนะคะพี่ๆรถของเราสวยทุกคันนะคะบอกได้เลยว่าอย่างที่บอกนะคะว่าไม่มีรถไฟไหม้ไม่มีรถน้ำท่วมนะและรถของเรานะคะประกันศูนย์ด้วยนะคะบางคันเนี่ยยังอยู่ในประกันอยู่เลยนะคะ สนใจซื้อรถอะไรนะติดต่อนกเข้ามานะคะ มาเดินเลือกเดินชมทดลองขับนะสาขาสุวินทวงศ์นะคะรถของบริษัทเพชรยนต์สวยทุกคันนะการันตีนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูอัลติสกันหน่อยนะคะพี่อย่างตรงนี้เนี่ยนะคะมาถึงล็อกของอัลติสนะรถมีให้เลือกมากมายหลายคันนะอย่างคันนี้นะคะซ้ายมือของนกเนี่ยเป็นรถปี 2020 นะคะเครื่องยนต์ 1.6G นะคันนี้เนี่ยบอกเลยว่ารถสวยๆโฉมหน้าแบบนี้นะคะ ราคาถูกและประหยัดแน่นอนนะคะ 429,000 บาทนะคะจัดไฟแนนซ์ได้เลยฟรีดาวน์ค่ะคุณพี่นะใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะเป็นรถไซส์ M นะคะ Altis ติดต่อนกได้เลยนะคะมีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินสีดำหรือว่าสีขาวนะติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะนะคะรถที่คุณพี่เห็นด้านหน้าตรงนี้นะคะเป็นรถจริงนะที่ซื้อสดมาทุกคันนะคะพี่ๆสามารถมาเดินเลือกเดินชมทดลองขับนะคะหรือว่าเลือกป้ายทะเบียนได้เลยนะคะเลขไหนใครใช้แล้วเฮงใครใช้แล้วรวยติดต่อนกเข้ามาได้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งล็อกด้วยกันนะคะตรงนี้นะถัดมาจากรถ Altis นะคะตรงนี้ก็จะเป็นพวกรถซิตี้นะรถซิตี้คันนี้นะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะพี่ๆเป็นรถปี 2020 เช่นกันนะคะเครื่องยนต์ 1,000 เทอร์โบนะสีขาวสวยๆตามสไตล์ซิตี้แบบนี้เป็นรถเก๋งไซส์ S นะคะใครที่กำลังมองหารถให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณสามีได้หมดเลยซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ได้เลยนะคะพี่ๆนะราคาคันนี้จับต้องได้แน่นอนค่ะ 389,000 บาทนะคะกับซิตี้เครื่องยนต์ 1,000 เทอร์โบนะรถปี 2020 ทรงซีดานแบบนี้นะคะสีขาวโดนใจนะตกแต่ง นี่คือรถเดิมๆนะนกบอกก่อนรถเดิมๆไม่มีการดัดแปลงใดๆนะคะพี่นะเป็นรถเดิมๆค่ะคุณพี่ดูจากสภาพภายนอกของเรานะคะพี่ดูได้เลยค่ะไม่มีรอยแม้กระทั่งรอยขนแมวหนูงงมากนะเพราะว่าเป็นรถมือสองนะเกรด A นะรถของเราโครงสร้างเดิมทั้งหมดค่ะคุณพี่นะรวมถึงตัวรถช่วงลงช่วงล่างนะคะเราไม่มีการดัดแปลงเปลี่ยนแปลงใดๆเลยนะคะสนใจซื้อรถมือสองที่เป็นรถเกรด A เราคัดมาให้หมดแล้วนะคะมีใบเซอร์ตรวจสภาพ215 จุดครบนะคะถ้าคุณพี่สนใจซื้อติดต่อนกเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะแถวนี้ก็จะเป็นพวก Altis นะคะอย่างที่บอกเลยนะคะว่ารถของเราเนี่ยมีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบรนด์นะคะรวมถึง รถที่เป็น7ที่นั่งหรือว่าเป็นรถที่เป็นพวก Fortuner นะแล้วก็รถตู้รถกระบะเรามีหมดเลยนะคะขอให้พี่ๆสนใจจริงที่จะซื้อรถนะคะติดต่อนกเข้ามา 0987942791 แล้วเดี๋ยวนกพาพี่ๆไปดูอีกล็อกหนึ่งนะคะที่เป็นรถยาริสและ Vios เดี๋ยวไปดูกันค่ะ และมาอีกหนึ่งโซนนะคะพี่ๆตรงนี้คือรถยาริสนะเป็นรถไซส์ S นะคะพี่ๆไม่ว่าพี่ๆจะสนใจยาริสปีไหนนกมีให้หมดเลยนะคะจะไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สุดของเราปี 2024 นั่นเองนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นทรงแฮชแบ็กนะหรือทรง 5 ประตูนั่นเองค่ะเครื่องยนต์ 1.2 นะเป็นรุ่น Smart นะคะพี่คันนี้ปี 2024 นะราคาของเขาอยู่ที่ 489,000 บาทค่ะคุณพี่อยู่จังหวัดไหนซื้อได้หมดเลยนะคะเรามีไฟแนนซ์วิ่งจัดสัญญาให้ถึงที่ค่ะคุณพี่นะตรงนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะสนใจซื้อสดสามารถซื้อรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะถ้าคันนี้ราคาแรงไปนะสำหรับคุณพี่ที่อยากใช้เงินน้อยกว่านี้ก็หันมาดูรุ่นนี้ได้นะคะก็คือเป็นยาริสอีกรุ่นหนึ่งนะคะในโฉมหน้านี้เลยนะคันนี้เนี่ยก็คือเป็นรถที่ขายดีเหมือนกันนะคะเป็นรถปี 2016 นะคันนี้บอกเลยว่าพี่ถือเงินมาไม่เกิน 300,000 นะ 389,000 บาท รับรถคันนี้กลับบ้านได้เลยนะคะเครื่องยนต์ 1.2 ตัว G ตัว G คือตัวท็อปสุดของตัวยาริสแล้วนะคะในปี 2016 นะ ใครอยากได้ Eco Car นะคะในทรงที่เป็นแฮชแบ็กแบบนี้ติดต่อนกเข้ามาได้เลยนะรถที่พี่ๆเห็นตรงนี้นะคะเป็นรถเกรด A ทั้งหมดเลยเราคัดมาทั้งหมดแล้วนะพี่ๆไม่ต้องไปลองผิดลองถูกที่ไหนนะมาซื้อรถกับเพชรยนต์นะคะพี่ได้รถเกรด A ราคาคุ้มค่านะคะบอกเลยนะตรงนี้นะเราเป็นรถเกรด A ทั้งหมดคัดมาหมดแล้วอย่างที่นกบอกนะคะตรวจสภาพมาหมดแล้วนะคะ215 จุดด้วยกันนะหรือว่าใครอยากได้รถสีเทาดำแบบนี้ก็ติดต่อมาได้นะสีบรอนซ์เงินสีขาวเรามีหมดเลยนะคะจะเป็นทรง A-Type ก็มีนะคะที่เป็น ทรง4ประตูเนาะในส่วนของ Yaris a t i v นะคะหรือว่าจะเป็น Vios นะคะก็สามารถเลือกซื้อได้เช่นกัน เครื่องยนต์ 1.5 นะใครอยากได้เครื่องยนต์แรงขึ้นมานิดหนึ่งนะคะแนะนำนะคะเป็น Vios เครื่องยนต์ 1.5 ตัวมิดนะคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะคุณพี่ปี 2020 นะใครอยากได้คันนี้ถือเงินมาเพียง 369,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่ 369,000 นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 160,000 กิโลค่ะคุณพี่นะเลขไมล์เป็นไมล์แท้ประวัติศูนย์นะคะเราดูแลให้อย่างดีเลยค่ะคุณพี่สังเกตง่ายๆจากรอบรถนะคะนกให้ดูเป็นบางคันก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ๆกดติดตามนกเอาไว้นะคะในช่องนกเรดี้คา168นกจะมาทำคลิปรีวิวให้กับพี่ๆได้ชมกันแบบเต็มตาเลยนะคะวันนี้เป็นคลิปเปิดตัวก่อนนะคะเราเพิ่งมาเริ่มงานที่นี่นกก็อยากให้พี่ๆได้ชมนะคะถึงความอลังการของรถมือสองของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะสาขาสุวินทวงศ์นะพี่อยากได้รถรุ่นไหนยังไงก็มาที่นี่ได้เลยติดต่อนกนะคะ0987942791 ไม่พลาดเรื่องรถสวยๆราคาดีๆแบบนี้แน่นอนนะคะมาอีกหนึ่งแถวตรงนี้นะคะเป็นรถ Vios นะตรงนี้เป็นรถ Vios นะคะ 369,000 เหมือนกันนะคะเป็นตัวเริ่มต้นนะเครื่องยนต์ 1.5 ตัว Entry นะคะสังเกตง่ายๆพี่ดูจากไฟหน้าได้เลยนะคะตรงนี้เนี่ยไฟหน้าไฟตัดหมอกไม่มีนะไฟตัดหมอกไม่มีไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะคะเพราะว่ามันจะมีตัว Entry ตัว Mid ตัว High นะคะตัวนี้คือตัวเริ่มต้นเนาะ 369,000 กับเลขไมล์ 92,000 กิโลอันนี้คือไมล์แท้นะคะพี่นะไมล์แท้สีบรอนซ์เงินแบบนี้เป็นสีที่แบบอมตะนะคะคือเก่ายากมากๆนะโดนร่องรอยขีดข่วนใดๆก็คือแทบไม่ค่อยเห็นรอยนะคะรักษาง่ายเนาะแล้วก็เก่ายากอย่างที่นกบอกนะคะใครใช้ได้ทุกเขาเรียกอะไรใช้ได้ทุกอายุเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณลูกนะคุณแฟนก็สามารถใช้ได้ด้วยกันหมดเลยนะสีบรอนซ์เงินแบบนี้เนาะสนใจซื้อรถรุ่นไหนก็ติดต่อมานะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านขวามือนกกันหน่อยนะคะคันนี้เนี่ยเปลี่ยนสไตล์กันมานิดหนึ่งนะคะจากโตโยต้ามาแล้วนะคะตรงนี้มาเป็น Mazda กันบ้างนะคะ Mazda ของเราคันนี้นะคะเป็น Mazda 2 เครื่องยนต์ 1.3 นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะพี่ราคา 459,000 บาทนั่นเองนะคะ รถปี 2023 โฉมหน้าใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ พี่มีล้อแม็กให้เรียบร้อยแล้ว มาจากโรงงานนะคะ เป็นสีขาวมุกนะ เห็นไหมสังเกตง่ายๆค่ะคุณพี่นะ ถ้าเป็น Vios จะเป็นขาวธรรมดานะคะ แต่ถ้าเป็นมาสด้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเมทัลลิกแบบนี้นะคะเป็นเกล็ดๆแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นสีขาวมุกนะคะถ้าพี่ๆสนใจซื้อเนี่ยได้ปี 2023 ด้วยนะและเลขไมล์โคตรน้อยเลยนะคะ13,000 กิโลนะเลขไมล์13,000 กิโลค่ะคุณพี่ไมล์แท้นะเราไม่มีการตัดต่อกรอไมล์นะคะ เพราะตรงนี้เราขายด้วยแบบคุณภาพจริงๆ และรถเป็นเกรด A ทุกคันเราคัดมาหมดแล้วอย่างที่นกบอกนะคะราคา 459,000 บาทค่ะ รับรถคันนี้กลับบ้านไปเลยนะคะในราคาสุดคุ้มนะจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ค่ะคุณพี่จังหวัดไหนซื้อได้ซื้อได้ทุกอาชีพด้วยนะนกมีไฟแนนซ์10เขาเรียกอะไร10 ธนาคารไว้รองรับเลยนะคะอยากใช้บริการธนาคารไหนมีประวัติเครดิตกับธนาคารไหนสามารถแจ้งนกได้นะคะซื้อที่นี่ครบจบในที่เดียวนะคะ พี่ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ปรึกษานกได้เลยค่ะนะคะนกเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการขายรถมือสองนะจะรุ่นไหนปีไหนเข้ามาได้เลยนะคะโอเค เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งแถวด้วยกันนะคะ คุณพี่ต่อจากตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนรถเล็กอย่างที่นกบอกนะคะ ก็จะจอดคละๆกันนะคะ ก็จะมีทั้ง Vios Yaris นะคะ และที่พิเศษตรงนี้เลยนะคะ เป็นรุ่น ตรงนี้เป็นตัว หนูขอดูนิดนึงนะคะพี่นะ เพราะว่าข้อมูลมันอยู่ตรงนี้Honda นะคะ Civic FC 1.5 EL นะคะคันนี้ 759,000 บาท เป็นรถปี 2023 นะ เลขไมล์เนี่ย 45,000 กิโลเท่านั้นเองค่ะคุณพี่นะ ใครเป็นสาวก Civic นะโฉมหน้าใหม่ๆ ปี 2023 เนี่ย ซื้อได้เลยนะคะพี่นะราคานี้ 759,000 บาทนะ สีขาวมุกโฉมหน้าหรูหราแบบนี้เลยนะคะ ตามสไตล์ Civic นั่นเองนะ พี่ๆสนใจรถ Honda Civic ติดต่อมานะคะอ่ะถัดมาตรงนี้นะคะก็จะมี Vios Yaris อย่างที่นกบอกเลยว่ารถของเรานะคะมีให้เลือกมากมายหลายคันค่ะ ใครมาก่อนจองก่อนมีสิทธิ์เลือกรถได้ก่อนนะคะอันนี้คือมาตรฐานทั่วไปอยู่แล้วนะคะ พี่ๆต่างจังหวัดสามารถจองรถผ่านออนไลน์ได้นะคะ โอนเข้าบัญชีบริษัททั้งหมดนะ ใครต้องการดูรถคันไหนสามารถเข้ามาเดินเลือกทดลองขับกับนกได้เลยนะคะ พี่ๆเราเปิดทุกวันทำการนะคะ ก็เปิดตั้งแต่ 9 โมงปิด 6 โมงเย็นทุกวันนะคะ ถ้าพี่ๆต้องการเข้ามาดูรถโทรหานกได้เลยนะคะ 098-794-2791 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกโซนหนึ่งตรงนี้นะคะ รถตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นรถ ประเภท 7 ที่นั่งนะคะ ก็เป็นกึ่ง SUV เนาะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ รถ Corolla Cross นะคะแล้วก็มี ตัวที่เป็นเซียนต้านะคะตรงนี้เนี่ยเป็นรถ7ที่นั่ง3แถวนะเซียนต้าของเราตรงนี้นะคะเป็นตัว V นะเป็นตัว V ประตูไฟฟ้าทั้ง2ด้านเลยนะคะรถเป็นปี 2020 นะคะเครื่องยนต์ 1.5 ราคา 529,000 บาทนะคะพี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะตามสไตล์โตโยต้าเลยเดี๋ยวนกให้ดูภายในสัก1คันก่อนนะคะสำหรับตัวเซียนต้านะอยากแนะนำเลยนะคะพี่ๆนี่คือรถเดิมๆนะเราไม่ได้ดัดแปลงใดๆนะคะเราเป็นรถแบบว่าเช็คประวัติได้ทุกคันนะคะพี่นะรถของเราเนี่ยคือเกรด A อย่างที่นกบอกนะคะรถโครงสร้างเดิมทั้งหมดค่ะคุณพี่เครื่องยนต์เดิมหมดค่ะไม่มีการดัดแปลงใดๆนะคะนี่ภายในหรูหราแบบนี้เลยนะคะเซียนต้านะคะนี่มีจอด้านหน้าคอนโซลเป็นเบาะหนังสีดำนะเป็นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 1.5 ด้านในนะคะมีจอกลางให้ด้วยนะแถมเบาะหนังของเขานะคะเป็น3แถวนะคะพี่ได้นั่งได้ถึง7ที่นั่งเลยนะด้านหลังสามารถนั่งได้เช่นกันนะคะนี่คือ Toyota Sienta เครื่องยนต์ 1.5 ตัว V นะคะ 529,000 บาทราคานี้พี่ๆซื้อได้แน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวกันไปเลยค่ะคุณพี่วันนี้คุณพี่สนใจสีไหนติดต่อนกได้เลยนะคะก่อนที่รถจะหมดนะสีบรอนซ์เงินก็สวยนะคะสีขาวก็ดูหรูนะให้พี่ๆได้เลือกตามเขาเรียกอะไร ตามสไตล์ตัวเองได้เลยนะคะชอบตรงไหนซื้อตรงนั้นนะคะราคาก็แล้วแต่นะคันนี้ 529,000 นะคะส่วนสีบรอนซ์เงินคันนี้ 419,000 นั่นเองค่ะเป็นเครื่อง 1.5V เหมือนกันแต่ถามว่าทำไมราคาต่างกันคันนี้มันปี 2017 นะคะพี่นะคันนี้ปี 2017 ค่ะคุณพี่นะเลขไมล์ 101,000 กิโลค่ะนะคะใครอยากได้สีบรอนซ์เงินที่เป็นรถ7ที่นั่งเซียนต้าติดต่อมานะราคา 419,000 บาทนะโครงสร้างเดิมเลยนะคะพี่ๆจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวค่ะคุณพี่นะอยากได้ แบบซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ติดต่อนกได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนนะคะเราขายตามราคาที่แจ้งทั้งหมดค่ะไม่มีบวกเพิ่มแน่นอนพี่ๆไม่ต้องกลัวนะคะอ่ะเดี๋ยวดูภายในกันหน่อยว่าตัวสีบรอนซ์เงินเป็นยังไงนะปี 2017 ก็ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะคุณพี่นะคะนี่บ่งบอกถึงความหรูหรานะคะและนกจะบอกข้อดีของเซียนต้ารู้ไหมคะสำหรับบ้านไหนนะคะที่มีคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ต้องใช้รถวีลแชร์นะนกแนะนำเซียนต้าค่ะคุณพี่นอกเหนือจากผู้ขับขี่ที่ขับขี่แบบสบายแล้วนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาตินะคะที่เราแบบต้องนั่งรถวีลแชร์นะคะรถคันนี้สามารถไปดัดแปลงทำเป็นรถวีลแชร์แบบออโต้ได้เลยนะคะอันนี้คือความรู้จริงๆที่คุณลูกค้าซื้อแล้วเอาไปใช้งานจริงนะคะคือเขาเอาไปดัดแปลงเพราะว่ารถเซียนต้าพี่สังเกตง่ายๆค่ะตรงคานตรงเนี้ยมันจะไม่มีขั้นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าซื้อไปแล้วไปใส่เป็นแบบ รถที่เป็นเก้าอี้ออโต้อะค่ะสำหรับลูกค้าที่นั่งวีลแชร์คันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะคะคุณพี่สามารถเอาไปดัดแปลงได้เป็นรถรุ่นเดียวที่ดัดแปลงได้เลยนะคะนกเห็นลูกค้าซื้อไปแล้วก็ใช้งานกันจริงด้วยนะคะแบบนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้งานโดยทั่วไปนะคะคันนี้นกบอกก่อนเลยว่าเหมาะกับลูกค้าที่ชอบเที่ยวนะออกทริปไปกับเพื่อนนะคะนั่งทะเลนะคะสามารถนั่งปรับชิลได้เลยเพราะว่าตัวเบาะเขาปรับได้อีกอย่างหนึ่งหรูหรากับประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ จะเห็นง่ายๆว่าโตโยต้านะคะที่เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้จะมีในรถที่เป็นรถเล็กแบบนี้ก็คือเซนต้านะคะแล้วก็ที่ขยับใหญ่กว่านี้เลยก็จะเป็นพวกอัลพาร์ดเวลไฟนะคะนี่ใครอยากได้รถหรูๆแบบนี้ติดต่อนกเข้ามาได้เลยนะคะเครื่องยนต์ 1.5 429,000 นะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อ นะคลิปนี้เป็นคลิปเปิดตัวนะคะพี่ๆดูกันไปก่อนนะคะเดี๋ยวใครอยากได้รถรุ่นไหน ทักแชทหานกได้เลยนะคะหรือว่าโทรหานกได้เลยนะพี่ๆเล็งไว้ก่อนนะคะว่าคันไหนโดนใจคันไหนโดนตานะคะสามารถซื้อได้ทุกคันค่ะคุณพี่รถตรงนี้นกการันตีว่าเป็นเกรด A นะเกรด A คือ A จริงๆนะคะเราไม่ได้เอา EDC มาเป็น A นะคือรถมันเป็น A นะคะพี่นะอ่ะโอเคมาอีกหนึ่งคันที่นกอยากนำเสนอนะคะตรงนี้เป็นรถเวลอสนะคะโตโยต้าเวลอสเครื่องยนต์ 1.5 ตัวพรีเมียมนะคะปี 2023 เลขไมล์ 69,000 กิโลนะพี่ดูโฉมหน้าด้านหน้าได้เลยนะคันนี้คือเป็นรถที่เป็นแวนที่สวยสวยเลยนะคะใครที่เป็นแบบอยากได้ไม่ต้องสูงมากนะหมายถึงว่าตัวรถไม่ต้องสูงเท่า Fortuner นะคะแต่นั่งได้7คนนะคะก็สามารถเลือกเวลอสได้เลยนะคะและเป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ 1.5 นะคะสามารถวิ่งไกลๆได้เลยนะคะพี่และรถคันนี้เนี่ยปี 2023 ด้วยนะของเราคือเลขไมล์แท้คันนี้ไมล์แค่ 69,000 กิโลเท่านั้นนะคะพี่ใครอยากได้รถที่เป็น7ที่นั่งแบบนี้ติดต่อมาเลยค่ะนะคะสีขาวมุกแบบนี้สวยๆนะคะใครอยากได้หรือใครสนใจอยากดูข้อมูลรูปรถใดๆเพิ่มเติมพี่ทักแชทมานะคะหรือว่าโทรหานกได้เลยนะคันนี้เนาะเวล้อสวยจริงนะคะเดี๋ยวนกให้ดูด้านหลังกันหน่อยนี่เลยนะนี่ค่ะด้านหลังพับเรียบแบบนี้เบาะพับเรียบแบบนี้นี่พี่ๆดูนะคะนั่งได้สบายมากๆนะคะนี่ค่ะแถว3เบาะพับเรียบแบบนี้นะคะใครมีลูกเล็กเด็กแดงนะมีน้องหมาน้องแมวที่ต้องบรรทุกรถคงรถเข็นนะคะหรือว่าใดๆสามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะแบบนี้นะคะอ่ะนะแถว2ก็สามารถพับได้เช่นกันนะคะพี่ใครที่อยากแบบบรรทุกของยาวไปพาดไปถึงด้านหน้าได้ไหมได้นะคะจริงๆเหมาะกับรถครอบครัวแล้วก็บรรทุกของได้เยอะด้วยมากๆนะคะใครที่แบบขนกระโปรงกระเป๋าสัมภาระไปต่างประเทศนะรอขึ้นเครื่องก็บรรทุกได้เยอะนะคะอันนี้อ่ะอย่างที่บอกนะคะบอกเลยว่าใช้งานตามเขาเรียกอะไรอ่ะตาม feel ของเราได้เลยนะคะเราชอบแบบไหนคันไหนเลือกซื้อได้เลยค่ะนะคะรถเก๋งเล็กรถเก๋งใหญ่ได้หมดค่ะอ่ะมาถึงโซนนี้นะคะเราจอดกันแบบ ขยับไซส์ขึ้นมาหน่อยนะคะก็จะเป็นรถที่เป็นกระบะนะคะที่มีจอดปะปนกับรถ7ที่นั่งที่เป็น Fortuner เป็น Mu X นะคะเป็น ตัว เรียกอะไรตรงนี้อ่ะ MU-X เนาะเป็นโฉมหน้าปีใหม่นะหรือว่าโฉมหน้าปี 19 ปี 20 ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้นกมีหมดเลยพี่ต้องการปีอะไรนะต้องการรถแบบไหนปีอะไรคะนะคะตรงนี้เนี่ยนกบอกก่อนนะว่าเป็นรถ MU-X เครื่องยนต์ 1.9 นะคะเป็นรถปี 2021 นะราคา 899,000 บาทนะ 899,000 บาท และได้เครื่องยนต์ 1.9 นะคะ พี่ๆดูโฉมหน้าได้เลยค่ะ หรูหราตามสไตล์ Isuzu มากๆนะคะพี่ๆสนใจซื้อคันนี้ 899,000 กับคุณพี่นะขยับไซส์ขึ้นมาเป็นรถครอบครัวใหญ่นะคะขึ้นเหนือล่องใต้ได้หมดเลยตรงนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะสนใจซื้อติดต่อนกเข้ามาได้เลย คันนี้ไมล์114,000 กิโลนะคะเป็นไมล์แท้ประวัติเกรด A นะเราคัดมาให้แล้วนะคะพี่ๆไม่ต้องเหนื่อยคัดเลยนะ เราคัดให้หมดพี่ๆเดินมาถึงจิ้มได้เลยค่ะ สนใจคันไหนราคาไหนแค่นั้นเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวพามาดูกับตัวโตโยต้ากันนิดนึงนะคะพี่ๆนะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะโตโยต้าตรงนี้ในส่วนของ Fortuner นกมีเครื่องยนต์ 2.8 นะคะเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อ และเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะในส่วนของคันนี้จะเป็น Legender นะเครื่องยนต์ 2.8 Legender สีขาวหลังคาดำนะคะ Black Top แบบนี้ใครอยากได้รถไฟหน้าโฉบเฉี่ยวแบบนี้และสไตล์ Fortuner ติดต่อนกเข้ามาได้เลยนะคะสนใจคันไหนเลือกได้เลยค่ะ คุณพี่สนใจขาวมุกหลังคาดำหรือว่าสนใจคันสีดำดูดุและสปอร์ตแบบนี้นะรถ 2 คันนี้คนละปีนะคะพี่นะคันนี้เนี่ยจะเป็นปี 2021 เครื่องยนต์ 2.8 เป็นตัว Sigma 4นะคะก็คือเป็นเกียร์ออโต้4 wheel นะรถปี 2021 ราคา 1,100,000 บาทนะคะสนใจซื้อติดต่อเข้ามาเลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวค่ะคุณพี่นะสามารถ เช็คประวัติของตัวเองได้นะคะถ้าอยากจะใช้เครดิตไม่อยากใช้เงินก้อนช่วงนี้ สามารถติดต่อนกเข้ามาได้เลยนะ ฟรีดาวทุกคันค่ะคุณพี่นะ ประวัติดีฟรีดาวไปเลยค่ะอ่ะถัดมาอีกหนึ่งคันนะคะตรงนี้เป็น Fortuner นะไม่ใช่ Legender นะพี่นะ คันนี้เป็น Fortuner นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.8 ตัว V นะคะ ราคา 899,000 เหมือนกันค่ะ ราคาตัวนี้ไม่ลดแล้วนะพี่นะ แล้วก็เป็นรถปี 2019 ค่ะ คันนี้เลขไมล์149,000 กิโลนะคะโฉมหน้านี้เลยค่ะ เป็น Fortuner นะคันนี้ Fortuner ถ้าคันนี้เป็น Legender ตามชื่อนะคะตามชื่อ ถ้าพี่ๆสนใจซื้อคันไหนติดต่อมาได้เลยนะ 899,000 กับปี 2019 นะคะแล้วก็1,100,000 บาทกับปี 2021 นะคะสนใจคันไหนติดต่อมาเลยค่ะ 0987942791 นะคะอ่ะถัดมานะเดี๋ยวจะถึงด้านหลังแล้วค่ะพี่ๆนะคะตรงนี้ Honda เราก็มีนะคะใครสนใจ Honda นะติดต่อนกเข้ามาได้เลยนะคะคันนี้ CRV นะเครื่องยนต์ 2.4 นะคะพี่ 699,000 บาทนะรถปี 2021 นะคันนี้เลขไมล์ 44,000 กิโลนะสีขาวแบบนี้ค่ะโฉมหน้าแบบนี้เลยใครต้องการรถ HRV นะติดต่อนกเข้ามาได้เลยนะคะรถของเราบอกแล้วว่ามีหลายแบรนด์นะแต่เป็นเกรด A ทั้งหมดนะคะพี่นะที่พี่มองไปนะคะซ้ายมือเนี่ยทั้ง Fortuner ทั้ง Isuzu Mu X โฉมเก่าโฉมใหม่มีหมดเลยค่ะราคาตั้งแต่ 800,000 กว่าจนถึงล้านต้นนะคะพี่ๆสามารถเลือกซื้อตามงบตามกำลังได้เลยใครไม่อยากใช้เงินก้อนช่วงนี้จัดไฟแนนซ์ไปเลยค่ะฟรีดาวน์นะคะอ่ะเดี๋ยวมาถึงด้านหลังกันนะคะ ตรงนี้เราผ่านมาเลยนะเดี๋ยวนกจะไปพูดถึงในโซนของที่เป็นรถกระบะและรถตู้นะคะตรงนี้เนี่ยใครที่เป็น สายที่ใช้รถตู้และรถกระบะนะคะติดต่อมาได้เลยค่ะเรามีหลากหลายแบรนด์นะตรงนี้มี Isuzu 4 ประตูตัว Highlander นะ Highlander คันนี้เครื่องยนต์ 1.9 เกียร์ออโต้นะเครื่องยนต์ 1.9 เกียร์ออโต้ราคา 719,000 ปี 2023 เลขไมล์ 16,000 กิโลนะไมล์น้อยมากๆพี่ๆแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะและรถของเราปี 2023 สีขาวมุกแบบนี้ในราคา 719,000 ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้นะคะถ้าคุณพี่เครดิตดีนะฟรีดาวน์กันไปได้เลยค่ะนะคะหรือว่าต้องการซื้อสดก็ซื้อได้เลยนะมาเดินเลือกเดินชมมาทดลองขับได้เลยพี่ๆสนใจคันไหนทักแชทหรือโทรหานกได้เดี๋ยวนกส่งรูปรถรอบคันหรือภายในนะคะให้คุณพี่ดูได้หมดเลยค่ะรวมถึงข้อมูลตัวสำเนาเล่มใดๆต่างๆนะคะได้หมดเลยค่ะคุณพี่วันนี้เอามาให้พี่ๆดูก่อนนะคะเป็นเรียกน้ำย่อยว่านกมีรถอะไรขายให้กับพี่ๆบ้างนะคะกับบริษัทเพชรยนต์ตรงนี้นะสาขาสุวินทวงศ์นะคะ อ่ะถัดมานะคะตรงนี้ของนิสสันก็มีนะใครเป็นสาวกนิสสันนาวาร่านะคะเครื่องยนต์ 2.5 นะติดต่อมาค่ะนะคะพี่ราคา 3-4 แสนเนาะก็คือพี่ๆถามพี่ๆดูงบได้เลยนะว่าพี่ๆอยากจะซื้อรถรุ่นไหนในราคางบไหนนะคะเรามีให้เลือกหลากหลายมากๆเนาะนี่ ตัวไฮไลท์ของนกเลยวันนี้จริงๆอยากนำเสนอคันนี้มากนะเพราะว่ามันเป็นโตโยต้าที่เป็น Hilux Champ Hilux Champ คันนี้จริงๆมือหนึ่งยังหายากเลยนะหาส่งมอบยากมากนะคะตรงนี้เนี่ย ให้พี่ๆเดาว่าไมล์เท่าไหร่นะเดี๋ยวนกจะบอกนะคะคันนี้เนี่ยเป็นปี 2024 นะปี 2024 ไม่พอนะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะภายในเดี๋ยวดูได้เลยนะเพราะคันนี้นกอยากขายนะคันนี้อยากขายมากๆราคา 499,000 ค่ะคุณพี่เลขไมล์นกบอกไปเลย 7,000 กิโลนะเลขไมล์ 7,000 กิโลค่ะคุณพี่ได้เกียร์ออโต้นะถามว่าคันนี้ดียังไงนะคะพี่ดูได้เลยค่ะเป็นรถแบบว่า มันดูเท่นะคะมันดูน่าใช้มากนะแล้วตอนที่เป็นมือหนึ่งเนี่ยบริษัทโตโยต้าคือคันนี้เนี่ยหาสต็อกกันมากเลยนะคะตอนนี้เรามีมือ2แล้วนะคะพี่ 499,000 บาทนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะ ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบกระบะทาทานะพี่นะ เป็นแบบเหล็กแข็งๆแบบนี้นะ ถ้าพี่ๆต้องการเอารถไปดัดแปลงทำร้านก๋วยเตี๋ยวทำร้านกาแฟไปขายตามตลาดต่างๆ สามารถเอาคันนี้ไปดัดแปลงได้เลยค่ะคุณพี่ เอาไปสร้างอาชีพทำธุรกิจได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่ต้องการเอารถไปต่อยอดทำเงินสร้างอาชีพเนาะติดต่อนกเข้ามาได้เลยนะคะ พี่คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ผู้หญิงขับง่ายผู้ชายขับสบายนะหรือจะผู้ชายขับง่ายผู้หญิงขับสบายก็ได้นะคะ 499,000 บาทฝากไว้ด้วยนะคะ รถปี 2024 เกียร์ออโต้นะจ๊ะคันนี้ ใครอยากซื้อติดต่อนกเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปแล้วนะ ก่อนที่จะโดนจองนะคะแล้วก็สาวกที่เป็น Smart Cab Prerunner เกียร์ออโต้ฝากไว้ด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2021 นะคะ ราคา 499,000 บาทนะคะ เป็นรถเครื่องยนต์ 2.4 นะคะพี่เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เป็น Prerunner นะ ด้านหน้านี่บอก เป็นตัว Prerunner คือมีบันไดข้างมันเป็นตัวสูงเอาง่ายๆนะคะ สีดำแบบนี้นะ รถมันไม่ได้เข้ามาเยอะมากนะในกระบะนะคะ มันจะเข้ามาแค่แบบบางคัน เพราะว่าเราคัดรถมาจริง ๆนะคะพี่รถที่แบบว่ามีเฉี่ยวชนนะ หรือว่ามีโครงสร้างโดนชนจนเขาเรียกอะไรจนเสียโครงสร้างเราจะไม่เอามาขายเลยนะคะเพราะว่ารถของเราเนี่ยเป็นเกรด A นะอย่างที่นกบอกว่าตรวจมาแล้ว 215 จุดนะคะ พี่ดูด้านในก็ได้นะนี่ดูสภาพนะนี่คือสภาพรถเดิมๆนะคะพี่นี่เราไม่มีการดัดแปลงเปลี่ยนแปลงใดๆเลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจซื้อติดต่อมาได้เลยนะคะ 499,000 บาทนะคะพี่นะ 499,000 บาทซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะฟรีดาวน์กันไปเลยนะของเราทุกคันตรงนี้นะได้คุณภาพแล้วยังได้ราคาที่คุ้มค่าด้วยนะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ คลิปของนกไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากพี่ๆกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ช่องนกเรดี้คา168 นะคะ วันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ นกอยู่กับบริษัทเพชรยนต์ที่ขายรถมือ 2 ยอดขายดีอันดับหนึ่งนะคะ สนใจซื้อติดต่อนกเข้ามาได้เลยค่ะ 098 794 2791 นะคะ ฝากพี่ๆไว้ด้วย bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ